โย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ FARR แลนด์หลังจากที่ห่างหายไปนานนานมากหลายเดือนเลยแหละ หลังจากที่ผมอัดคลิปอะไรไปแล้ว แต่ว่าติดปีใหม่แล้วก็ไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเสีย วิดีโอทุกอย่างที่อัดไว้ก็เลยหายไปหมดเลย มาเราจะมาอัปเดตว่าสวนสนุกของเราเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะ ผมสร้างอะไรเพิ่มไปบ้าง คือบอกเลยว่าเยอะมาก อย่างแรกเลยคือมาดูตรงนี้ อันนี้ผมได้ทำการสร้างต่อจากไวกิ้งมานะ ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์บนเนินตรงนี้นะ แล้วก็สถานีรถไฟนะ ซึ่งสถานีรถไฟอันนี้ผมสร้างเอาไว้เพื่อให้แบบว่าให้วิ่งแบบรอบสวนสนุกของเรานะ เนี่ยวิ่งไปซ้ายไปนู่นตรงกลาง แล้วก็ไปออกข้างบนตรงนู้นนู่น ก็จะวนกลับมาที่เดิมนะ แต่ว่าผมยังสร้างให้มันวนไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าสร้างยังไงแบบก็ถ้าใครรู้ก็บอกผม ได้นะครับว่าทำยังไง ตอนนี้ผมให้มันวิ่งแบบว่า <laughs> วิ่งเล่นไปก่อนโดยที่แบบไม่มีคนนั่งนะ นี่ ให้มันวิ่งเล่นไปก่อน หลังจากอันนี้ที่สร้างเสร็จแล้ว เราก็มาสร้างตรงนี้เพิ่มนะ นี่เป็นไวกิ้งอันเล็ก นี่ผมจะให้ทุกคนดู นี่ อันนี้เป็นไวกิ้ง ขนาดเล็กนะ เดี๋ยวมันจะมีขนาดใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ก็จะ ตามน้ำเลย แล้วก็ขึ้นมานี่ แล้วก็ มาลงตรงนี้นะ พอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นทางออก ออกมาเราสามารถเลี้ยวขวา อันนี้ผมยังไม่ทำป้ายนะ เพื่อไปนี่โกคาร์ท นี่ก็เป็นสนามโกคาร์ทที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีที่พักคนงานด้วย แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่กินนิดๆหน่อยๆนะ ก็จะเป็นเส้นทางประมาณนี้ ก็จะออกจากตรงนี้ปุ๊บ แล้วเข้าถ้ำ เข้าถ้ำมาออกตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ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  ตามนี้เลยครับ ก็ ประมาณนี้ เสร็จแล้วหลังจากที่สร้าง2สวนสนุกนี้แล้ว เราก็มาสร้างล่องแก่งขนาดใหญ่ อันนี้ผมแบบ อยากมีเอง <laughs> ชอบ ก็เลยแบบน่าสนใจ ก็เลยมาสร้างดู นี่ก็ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ลง แบบ2รอบนะ ก็จะออกมาทางนี้ ว้าว เราก็จะมาลงอีกรอบหนึ่ง จริงๆผมก็อยากทำแบบว่าให้มันลงไปเลยนะ แต่ว่ามันดันติด ขอบๆเนี่ยมันไปไม่ได้อะ ก็เลยเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน นี่ตรงนี้ผมได้ทำการสร้างสวนสนุกของเด็กนะ ไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เอามาจาก preset ของชาวเน็ตนะ ที่เขาทำไว้แล้ว ผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยแบบว่า เอามา ลองเอามาประดับดูก็สวยไปอีกแบบนะ EP ต่อไปเนี่ยเราจะมาทำอะไร ตรงไหนดียังไม่รู้เลย ผมคิดว่าผมจะสร้างตรงนี้อีกหนึ่งเครื่องเล่นนะ มันจะได้ดูแบบว่า คึกคักโซนฝั่งนี้หน่อย เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเหมือน คนที่เข้า park ของเราดูเหมือนจะแบบกระจัดกระจาย โอเค มาเดี๋ยวเราจะ มาสร้างเครื่องเล่นอันต่อไปกัน ผมขอสร้างเป็นอันนี้แล้วกัน เราจะหมุนไป ทางนี้ แล้วก็เราจะขยับไว้อยู่ริมๆหน่อย โอเค แล้วเราก็ได้ เครื่องเล่นนี้มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำทางเข้ากัน ทางเข้าผมเอาเป็นด้านนี้แล้วกันนะ แล้วก็ทางออกจะอยู่ฝั่งนี้ ทางนี้แล้วกัน อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ ทางเข้าคิวผมไม่อยากให้มันว่ามันนะมันดู ไม่ได้เล่นนานด้วย ลืม ทางเข้าคิวผมไม่อยากให้มัน ตรงจนมากเกินไปนะ เดี๋ยวเราอาจจะมีลูกเล่นอะไรอย่างนี้ ไอ้ทางเข้าคิวของเรา มันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อย แล้วก็ทางออกของเราก็จะเป็นแบบว่า ทางชิวๆไปเลย นี่ทางออกของเราก็จะแบบ ง่ายๆเนาะ เปิด priority ด้วยเลยได้ไหมอะ ทางด่วนนะสำหรับคนแบบ ขี้เกียจรอนะ เขาก็จะมีให้ท่านด้วย นี่เราจะทำเป็น เหมือนเนินๆหน่อยนะ ให้มันดูแบบ ให้ดูแตกต่าง จะได้ดูแบบมันไม่ตรงเรียบจนเกินไปนะ อันนี้คือทางสำหรับ priority นะ ทางออกอันนี้ เราจะใช้เป็น ทางออกแบบ ทางออกประมาณแบบนี้ก่อนแล้วกัน ก็อันนี้เราแก้ไขสีด้วยนะ อันนี้ เราจะใช้สีแดง เข้มๆ ประมาณนี้ผมว่า work มันอาจจะดูจืดๆหน่อย เดี๋ยวเรามาตกแต่งมันเพิ่มนะ โดยการที่ เราจะเพิ่ม เสา ขึ้นไปอีก ประมาณนี้ โอ้ ต้องขึ้นอีกเยอะเลย ประมาณนี้พอ โอ้ย เกินไปแล้วอะ ความสูงสักประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็ไว้ฝั่งนี้ นี่เราก็จะได้ขอบแล้ว ผมคิดว่าสีตรงนี้มันจืดไปนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะ ตอนนี้เราก็จะมาสร้าง layout หรือแบบ ให้มันดูมีอะไรหน่อยนะ ใหญ่ไปไหม โอเค พอดีเป๊ะ อึ๊บ เราก็จะมาแปะ ให้มันเป็นกรอบ แปะๆไปก่อน ฟึบ วางไปเลย แล้วก็ฝั่งข้างหน้าด้วยนะ อย่าลืม วางยาวๆ โอเค ถือว่าพอดีนะ นี่เราก็จะได้ แบบนี้มานะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ นี่เราก็จะได้ขอบของเครื่องเล่นเราแล้วนะ แล้วผมคิดว่ามันน่าจะต้องประดับด้วยต้นไม้ มันมีกระถางไหม อะไรแบบนี้ ประดับด้วยต้นไม้ เล็กลงหน่อย โอเค แล้วก็หมุน โอเค ดูต่างกันแล้ว ตอนนี้เราก็จะได้ต้นไม้ <laughs> สองต้นทั้งสองฝั่งแล้ว นี้เราจะมาประดับด้วยเหมือนเดิมครับ ไม่มีหินก็เหมือนจะตายนะ เดี๋ยวขอปรับพื้นตรงนี้ขึ้นมานิดนึง ปรับให้เป็นเนินนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะดูแบนๆยังไงไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ก่อน เฮ้ย ตรงนี้ เป็นไปได้ยังไง โอ้โห เยอะแยะเลย โอเค ให้มันจมดินหน่อยนึง เราเอาต้นไม้ มาวางก่อน ขอย่อให้มันเล็กลงนิดนึง โอเค มันก็ดูดีขึ้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราลองจัดต้นไม้แบบคร่าวๆก่อนนะ แบบไม่จริงจัง โอเค เดี๋ยวตรงนี้ขอใช้เวลาสักครู่นะครับ อาจจะสปีดนิดนึง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ต้นส้มนะ ไม่รู้ว่าต้นจริงๆน้องชื่ออะไร แต่เราเรียกว่าต้นส้ม ก็เราจะเพิ่ม เป็นสวนดอกไม้สักนิดนึง โอเค ประมาณนี้ นี่ตอนนี้เราก็วางแนวดอกไม้ไปแล้วนะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้เพื่อหา สักต้นไม้หนึ่ง อย่างนี้ไหม <laughs> แล้วก็มี เฮ้ย อันนี้ก็ไม่แย่นะ อันนี้ก็วางสุ่มๆหน่อย โอเค ผมว่าไม่แย่เลย โอเค อันนี้ก็ดูร่มรื่นแล้วล่ะ เราดูจากมุมนี้เราก็มาวาง ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวไว้ ประมาณตรงนี้หน่อย โอเค เพราะว่าอันนี้ได้ละฝั่งนี้ ทำสีหน่อยดีกว่า อันนี้เป็นอะไรอะล็อกก่อไม่เอา เราจะเอาดินนะ โห เฟรมตกหนักมาก Frame rate ตกหนักมาก โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละผมว่า ผมไม่ถนัดแต่งไอ้พวกนี้เท่าไหร่นะ ผมก็แต่งประมาณนี้แล้วกันให้มันดูแบบเข้าธีมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำป้าย in and out แล้วกันนะ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็น ทางออก อันนี้มันชื่อเครื่องเล่นอะไรอะ มอนซูนเหรอ โอเค มอนซูน มอนซูนเนี่ยขอใหญ่ๆหน่อยนะ อันนี้เป็นป้ายเอานะ เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เยอะ งั้นเราแก้แค่ข้อความอย่างเดียวเลย ก็เป็น เอา โอเค ทางเข้าและทางออก โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าและทางออกนะ แล้วก็ เราทำผ้าใบไหม กันแดด ก็จะสร้างทั้งสองฝั่งนะ ฟึบ อาจต้องขยับนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะโดนอันนี้อะ เราจะสร้างให้มันหลบ สักประมาณนี้ น่าจะ โอเคกว่า นี่เราก็จะได้ อันนี้เดี๋ยวเราเหยียบหน่อยดีกว่า นี่ แต่คิดว่าไม่น่าพอนะ แค่2อัน อาจจะต้อง มีอีก เราก็สร้างอันนี้กับอันนี้ ให้มันสูงขึ้น สักประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เราอาจจะต้องย้าย สักประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ขึ้นไป สักประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ เราก็เอาเนี้ยขยับเข้ามาแปะ มันจะได้ดูว่า มันจะได้เอียงแบบเหมือนเป็นเนินจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวหาต้นไม้ ทำให้มันดูเป็นป่าขึ้นนิดนึงนะ นี่ได้ไหมอ่ะ เราต้องคุมธีมแบบต้นไม้เยอะๆ มีเพิ่มต้นกล้วยนิดนึงแล้วกันแถวๆนี้ นี่เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ โอ้อยากได้ต้นนี้มากเลยอ่ะ ขอวางตรงนี้แล้วกันนะ นี่บิดบิด อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ มอนซูนนะ นี่เครื่องเล่นมอนซูน เดี๋ยวเราเปิดให้ คนมาเล่นสักหน่อย ตอนนี้ฝนตก ตรงนี้เราประดับด้วยหินสักหน่อยดีกว่า เอ้า มันเป็นน้ำเหรอ เราคิดว่ามันขึ้นไปเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราวางต้นไม้อีกสักนิดนึง โอเค แล้วก็วางหินอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองให้ผู้เล่นมาเล่นเนาะ ดูสิ จะมีคนมาเล่นไหม โอเค มีไปแล้วครับ 1 คน นี่ ตามมากันติดๆ ตามมากันเรื่อยๆเลย นี่ โห วิ่งเร็วมาก รีบขึ้นไปเล่นเลย เอ้า แล้วเล่นคนเดียวด้วยเหรอ เล่นคนเดียวด้วย <laughs> ไม่เผื่อคนอื่นเลยเหรอ โอ้โห ไปคนเดียวเลย นี่ คนเดียวแบบ คนเดียวจริงๆอ่ะ โอ้โห มุมมองข้างหน้าสวยอยู่นะ พูดเป็นเล่น ดูดิ มีแต่ป่า ซูม โอ้โห คนเดียวคุ้มๆโอเคครับ EP นี้ก็จบไปประมาณนี้นะครับผม ถ้าอยากให้สร้างเครื่องเล่นอันไหนก็บอกกันได้เลยนะครับผม คอมเมนต์มาได้เลย ยังไงก็ EP นี้ก็จบประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะ ไม่หายแล้ว ไม่หายแล้ว บ๊ายบายครับ
All sing your high line with the roller coaster of life. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.